วันนี้มีประชุมนะ ป่านันทนาการนะ หลังจังหันช่วงสิบโมงนี้ จัดพื้นที่พระเณรช่วยกันจัด พระใหม่นะพระมอดนะให้ตามครูบา ด่องนะ กลางวันครูบาด่องอยู่ไหนพระมอดก็ต้องไปอยู่นั่น อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ ไปตามเรื่องของผู้อยู่ไม่ได้นั่น นะครูบาด่องอยู่ไหนพระใหม่ก็อยู่อยู่นั่นนะให้ได้ดูกัน ห่างสายตาไม่ได้ เพราะไม่รู้ความ ไม่รู้ให้พรได้หรือยังพระใหม่ ก่อนแล้วเณรกินแล้วนอนไม่ได้นะท่องหนังสือ หรือทำงาน ตอนนี้ก็ประชุมป่านันทนาการ เพราะว่า หัวหน้าป่านันทนาการเปลี่ยนคนใหม่ เมื่อวานนี้นะพวกรุกขกรก็มาดูแลต้นไม้ ปีนยอดไม้สูงเมื่อวานนี้นะ เพื่อรักษาต้นเขี้ยมขนอง ที่ยอดมันหักแล้วก็เป็นโพรงนะ รุกขกรนะ <coughs> ก็คือ ผู้มารักษาศัลยกรรมต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นไม้ที่มีคุณค่า ให้ได้อยู่ต่อไปอีกนะ สัตว์มีค่าป่ามีคุณ หนุนมนุษย์นะ หนุนให้พวกมนุษย์มีความสุขก็สัตว์ มีค่าป่ามีคุณนี่แหละ สัตว์ก็มีค่าอย่างสัตว์ว่าเรากระรอกนกยุงไก่ฟ้าเป็นต้น ก็ดูให้ว่าเรามีคุณค่าป่าไม้มีคุณค่าชาติบ้านเมืองมีคุณค่า อย่างไก่ฟ้านี่เป็นนกประจำชาติไทยของเรา ที่รัชกาลที่สี่ท่านมอบให้กับนโปเลียนฝรั่งเศสเป็น สันทวไมตรีนะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคิงมงกุฎนะท่าน ไปผูกมิตรกับฝรั่งเศสนะก็ใช้ไก่ฟ้าพญาลอ เป็นเครื่องบรรณาการ <coughs> ฉะนั้นไก่ฟ้าพญาลอจึงเป็น นกประจำชาติไทยชื่อชื่อไก่ฟ้าแต่จัดอยู่ในประเภทนกกระทา นะสัตว์มีค่ากระรอกเงี้ยว่าเรามีกระรอก มีนกยุงนกยุงป่า <coughs> ป่ามีคุณกว่าต้นไม้นะ ต้นไม้บ้านเราเยอะนะต้นเขี้ยมขนองนี่มาก นี่เขี้ยมขนองใหญ่เรามีสองต้นที่ใหญ่มาก ในตอนนี้ต้นรองอันดับสองนี่กิ่งมันหัก <coughs> ทางลูกศิษย์วัดโดยคุณพินิจวุฒิพันธ์และก็เพื่อน ก็เป็นคณะศรัทธาที่ จะศัลยกรรมต้นเขี้ยมขนองต้นนี้นะ ได้ถวายจตุปัจจัยมาก็ให้เจ้าหน้าที่เขาไปซื้อข้าวซื้อของ ทำงานปีนป่ายในที่สูงซึ่งสูงมากนะ ต้นไม้ก็มีค่าสัตว์ก็มีค่าป่าก็มีคุณ สัตว์มีค่าป่ามีคุณคนมีบุญนะ ก็สร้างบุญบารมีกันในป่า สร้างบุญบารมีกันร่วมกับสัตว์ พวกเราก็สร้างบุญบารมีกันนะรักษาป่ารักษาสัตว์ สัตว์ก็รักษาเราป่าก็รักษาเรา เราก็รักษาสัตว์อัญญมัญญังอาศัยซึ่งกันและกัน เรากลายเป็นพุทธสถาน ที่มีทั้งคุณค่าคือสัตว์มีค่า ป่ามีคุณคนมีบุญ <coughs> ก็เลยกลายเป็น สถานที่อัญญมัญญัง อาศัยซึ่งกันและกัน <coughs> ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความสุข ให้เกิดความดีงาม ดังบทที่พระสวดพหุชนะ หิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ อัตหิตายะ อัตถายะ เดวมนุสสานัง เป็นไปเพื่อความสุข แก่ชนเป็นอันมาก เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เป็นไป <coughs> เพื่อประโยชน์สุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะ พร้อมหมดทุกอย่าง <coughs> ดังนั้นเรา ก็ได้มาช่วยกันวันนี้ก็เป็นวัน ที่จะประชุมป่าอนันทนาการอีกครั้งหนึ่ง ประชุมกันมาสาม สี่ครั้งแล้วกระมัง ตั้งแต่เป็นห้องเรียนธรรมชาติ จนกลายมาเป็นป่าอนันทนาการ ในวันนี้ก็จะประชุมเพิ่มเติม เพื่อที่จะดูแนวเขตของป่าอนันทนาการ แล้วก็ขยายแนวเขตออกไปอีกให้ชนกับ ที่ที่เราต้องการจะรักษา เพื่อความมั่นคงยั่งยืน ดีงามยิ่งขึ้นไปอีก อันนี้เป็นความดีงาม ที่พวกเราทั้งหลาย <coughs> จะได้สรรสร้างคุณงามความดีกัน อย่างยิ่งและเป็นประโยชน์อย่างมาก กับคุณงามความดีอันนี้นะฉะนั้นพวกเราทุกคน ขอมาช่วยกันสรรสร้างให้เกิด คุณงามความดีอย่างสำคัญยิ่งนัก ที่จะได้ก่อให้เกิดประโยชน์ สัตว์มีค่า ถ้ามีต้นไม้ก็ต้องมีสัตว์ ป่าก็มีคุณทุกคนก็ เห็นคุณค่าของป่า เห็นคุณค่าของต้นไม้เนี่ยพวกเราปลูกกัน ไม่ได้เพียงแต่ป่าเดิมเท่านั้นยังปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆหรือเอาต้นไม้มาปลูกนะ สัตว์มีค่าแล้วก็มีน้ำให้สัตว์กินนะ อย่างเช่นน้ำหน้ากุฏิเราเราเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็ไปเติมน้ำไว้มันแห้ง นกก็มาเล่นสัตว์ก็มากิน ถ้าเรา อาศัยมันมันก็อาศัยเรา ไม่ใช่เราอาศัยแต่มันอย่างเดียวมันก็อาศัยเราเหมือนกัน เป็นอัญญะมันอย่างอาศัยซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆนี่ยิ่งต้องรักษา เพราะว่าเป็นหน้าเป็นตาของวัดป่านะ พระที่อยู่เลยไม่รู้จักปลูกต้นไม้นี่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เป็นวัดก็ต้องปลูกต้นไม้ไม่มีก็ต้องหามาปลูก สร้างวัดก็ต้องสร้างป่าไปด้วยสร้างต้นไม้ไปด้วย ถ้ามีเงินก็ไปซื้อมา ซื้อมาปลูก ต้นอะไรดีๆก็ซื้อมาปลูกเพิ่มเติม พันไม้อะไรดีๆก็ปลูกเอาไว้ ขยายพันธุ์ออกไป อันนี้แหละให้เห็นเห็นไหมทางเข้ามาที่วัดเราปลูกต้น ลีลาวดีเอามาจากบุรีรัมย์สองข้างทางปลูกเข้ามา เป็นแถวเข้ามา พอเข้ามาในวัดมีป่าอยู่แล้ว ก็ยังไม่พอเพราะเรายังปลูก ต้นไม้หลากชนิดขึ้นมาอีก ปลูกทั้งต้นไม้ให้สัตว์ได้กินต้นไม้เขียวต้นไม้มีแก่น ต้นไม้ ต้นใหญ่ๆโตๆเราก็ปลูกกันขึ้นมา นี่เป็นต้นไม้มีค่า เหมือนกับเราปลูกในสัตว์มีค่าป่าก็มีคุณ เมื่อมันเจ็บป่วยหรือเมื่อมัน แก่เฒ่ากิ่งมันหักเราก็ต้องรักษารักษาต้นไม้ ก็ไม่ได้ถูกๆนะอย่างต้นเนี่ยที่รักษาอยู่นี่ใช้งบประมาณ สี่หมื่น บาท มันไม่ใช่ถูกๆนะ แล้วต้นไม้ก็จะโตต้นหนึ่งต้นหนึ่ง เราก็ต้องรักษา นี่ไม่ได้รักษาเท่านั้นหามาปลูก ฉะนั้นการตัดต้นไม้นี่ง่าย แต่การจะทำให้ต้นไม้เกิดนี่ยาก ส่วนมากคนตัดต้นไม้เยอะๆอายุจะสั้นแล้วก็ป่วยบ่อย สังเกตดูถ้าใครตัดต้นไม้ขาย ตัดป่าเนี่ยอายุไม่ยืนหรอก ไม่ตายเพราะโรคอย่างใดก็ตายเพราะโรคอย่างหนึ่งอายุจะสั้นสั้นลงไปเรื่อยๆนักตัดต้นไม้เนี่ยเราเห็นมาเยอะแล้ว ปรากฏว่าจะไม่อยู่คงทนถาวร อะไรล่ะนะพวกนี้นะ เพราะว่าตัดต้นไม้คือคือตัดชีวิตนั่นแหละชีวตินทรีย์ ก็คือตัดชีวิตินทรีย์ออกไปเหมือนกัน ฉะนั้นพวกเราพวกรักษา <coughs> พวกดูแล พวกเราเห็นต้นไม้อย่างเช่นต้นไม้ที่ หอกราบหอสิมมีต้นตะเคียนเห็นไหม เราสร้างไปแล้วก็หลบให้ต้นไม้เขาอยู่ได้ โผล่ขึ้นตรงกลาง หอกราบหอสิมโผล่ขึ้นมาเลย แต่แม้ว่าจะต้องใช้งบในการสร้างเพื่อหลบก็ต้องใช้ งบใช้เงินเพื่อหลบต้นไม้ต้นเดียวนั้น ถ้าไม่หลบก็ถือว่าทำง่าย ไม่ยากนะแต่ถ้าหลบก็ต้องใช้เงินเยอะขึ้น แต่ก็ยอมที่จะใช้เงินเพื่อจะให้ต้นไม้อยู่ ให้ต้นไม้โผล่ขึ้นไปอย่าไปตัดนะอย่างเช่นหอกราบหอสิม ข้างซ้ายข้างขวาตรงกลางด้านหน้าด้านหลัง แถมเรายังปลูกต้นมะค่าเสริมขึ้นไปอีก ปีนี้ได้มะค่าใหญ่ตั้งสามต้น ก็ถือว่าเป็นต้นโตๆ <coughs> ได้มาปลูกตั้งสามต้น เพราะว่าถิ่นเดิมของมันก็มองไปจากหน้าผา ก็จะเห็นมองไปจาก มองไปจากหอกราบหอสิมลงไปก็เห็นยอดมะค่าเต็มไปหมด ช่วงนี้เป็นช่วงใบมะค่ามันร่วง สังเกตง่ายกว่าต้นอื่น ที่เป็นก้างๆมองไปนะ ต้นมะค่าทั้งหมดแล้วนั่น ก็แสดงว่ามะค่าที่อยู่ในหน้าผาใต้หน้าผานี้ มีเยอะมากแล้วก็ต้นใหญ่มากด้วย อันนี้เป็นผลจากการอนุรักษ์ <coughs> ให้ต้นเหล่านี้ยังคงอยู่และยืนหยัด อนุรักษ์ก็คือป้องกันไฟ ไฟป่านี่ทำลายทุกอย่าง แต่จะไฟหรือจะอะไรก็ไม่เท่ากับคนเผา คนเผานั่นแหละ ไฟมาจากคนเผา คนตัดคนเผา คนทำลาย คนรักษาน่ะมีน้อย คนทำลายน่ะมีมาก ดูสิต้นไม้ ทุกวันนี้น้อยลง เทวดาก็ไม่มีที่อยู่ ย้ายบ้านย้ายเรือน แต่ก่อนอยู่ตามไร่ตามนามีต้นยางต้นอะไรให้เขาอาศัย เขาก็คุ้มครองคนด้วยนะ เวลาฟ้าผ่าเขาก็ไปฟ้าผ่าไปต้นไม้ ไม่มีต้นไม้แล้วก็ผ่าคนละที่นี่ เพราะว่าไม่มีเทพเทวดาคุ้มครองแล้ว หมดละต้นไม้ ที่ลงตุ้มตุ้มใส่ต้นไม้นั่นคือเขารักษาคน ฉะนั้นบ้านเรือนไฟฟ้ามีไฟฟ้ามีอะไรฟ้าก็ไม่ค่อยผ่า ผ่าต้นไม้นั่นแหละ ดังนั้นต้นไม้ จึงสำคัญ เป็นที่ปลอดภัย เป็นที่ ให้มนุษย์ได้ร่มได้เงา ให้พวกเราให้เห็นว่าสัตว์มีค่าป่ามีคุณ มีคุณมากคือป่านี่ อากาศหายใจของคนนี่ เมืองไหนไม่มีป่า ดูเมืองกรุงเทพ เมืองสมุทรสาคร พี เอ็ม สองจุดห้า เกิน เพราะว่ามีอยู่ป่าก็มีป่าแต่พระเจ้าแผ่นดิน สวนลุมสวนอะไรของ พระเจ้าแผ่นดินท่านกันเอาไว้เป็นเขต ต้นไม้สวนหลวงอย่างเงี้ย ที่เหลือเอกชนไม่มีใครเอาพื้นที่มาปลูกต้นไม้หรอกที่มันแพง มันก็เลยไม่มีต้นไม้แต่ก่อนตามเกาะกลางถนนมีต้นไม้ เขาก็ตัดออกหมดนะเพราะว่าก็ต้องการถนนคนใช้ไม่พอ ฉะนั้นตามบ้านก็เป็นตึกๆแต่อะไรในเมืองก็เหมือนกัน เราจะเห็นว่าในเมืองนี่ก็เป็นตึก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  เป็นเต็มไปหมดนะ ไม่มีเมืองต้นไม้น้อยนะ ฉะนั้นปลูกอย่างที่นาบุญนี่จะซื้อที่เพิ่มนี่ก็หวังจะปลูกต้นไม้ หวังจะให้ต้นไม้มันขึ้นบ้าง ให้ไปเห็นต้นไม้บ้างนะปลูกขึ้นปลูกขึ้น บางทีก็ซื้อต้นใหญ่มาปลูกด้วยต้นเล็กด้วยต้นน้อยก็ปลูกขึ้นไป หรือเอาเม็ดมันไปฝังฝังไว้มันขึ้นตามคูตาม ที่ที่มีอยู่นะปลูกนะ ผาสามนี่ดูสิต้นไม้ขึ้นเต็ม ที่ครูบาพิษท่านปลูกเอาไว้นี่เห็นผลงานของท่าน ยังนึกชมท่านเลยมาเรื่องปลูกต้นไม้ท่านเจ๋ง แต่ภูผาสูงของเราก็เหมือนกันปลูก จนกระทั่งหน้าวัดมีป่าสนสามใบ ป่าสนโคราชเขามาถ่าย รูปถ่ายงานแต่งงานกันทุกวี่ทุกวัน และในวัดของเราก็เป็นเขตที่มีต้นไม้อยู่แล้ว เราก็รักษาแล้วก็ยังปลูกขึ้นมาอีก ปลูกขึ้นมา <coughs> ต้นใหญ่ๆเอามาปลูก <coughs> นี่ปลูกแล้วก็ปรากฏว่าแตกใบ แตกกิ่งก็ดีใจ เฮ้ยต้นไม้ที่ปลูกแตกใบแตกกิ่ง ก็ภูมิใจว่าเราได้ปลูกได้รักษา เรามาอาศัยแผ่นดินเกิด มาอาศัยแผ่นดินตรงนี้ประพฤติปฏิบัติ อาศัยแผ่นดินตรงนี้เป็นลมหายใจ เราก็มาช่วยกันรักษาเนี่ย รักษาในเขตที่เป็นที่อยู่ของพวกเรา ด้วยรักษาเขตรอบบริเวณด้วยอย่างเช่นวันนี้ เขามีประชุมเพิ่มเติมของป่านันทนาการก็เพื่อจะ ขยับเขตออกไปให้เขตมันกว้าง เอาอีกสักนิดนึงนะก็เพื่อจะให้ แนวเขตที่เรารักษาไปตามแนว ที่เรารักษาได้สะดวกจะได้ป่าขึ้นต้นไม้ขึ้น ความชุ่มฉ่ำเกิดขึ้น พวกเราทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้ไม่มีใครปรารถนาอยากได้ที่ดิน อยากได้ต้นไม้ภูเขามาเป็นของตน ของตนหรอกนะพระอาจารย์ก็เหมือนกัน เพียงอาศัยประพฤติปฏิบัติธรรมประคองชีวิตไปแล้วก็ตาย แล้วก็รักษาสิ่งที่เป็นป่าเป็นธรรมชาติเอาไว้ นี่สัตว์ก็มีค่า ป่าก็มีคุณ คนก็มีบุญ เนี่ยสามมี สัตว์มีค่า ป่ามีคุณ คนมีบุญ บุญก็คือบุญกิริยาวัตถุทานามัยบุญสำเร็จด้วยทาน ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา ก็มองไปรอบตัวเราแล้ว ก็ไม่เห็นมีอะไรจะเป็นที่พึ่งให้กับพวกเราเองได้จริงๆ พิจารณาไปก็ใจหาย ว่าไม่มีสิ่งไหนหรอก ที่จะเป็นที่พึ่งพิงอิงอาศัยโดยแท้จริง มองไปทางไหนก็มีแต่ความสลดหดหู่จิตใจ มีแต่เกิดแก่เจ็บตาย มีแต่โลภโกรธหลง มีแต่นินทาสรรเสริญ สุขทุกข์ปนเปกันไปอยู่อย่างนี้ ถ้ามองมาในทางธรรมะ ก็พอมีหย่อมแห่งที่พึ่งให้กับจิตใจ ของพวกเราได้บ้าง อันนี้พวกเราทั้งหลาย ต้องพึ่งศีลพึ่งธรรม <coughs> เรียกว่ามีธรรมะเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือให้มีธรรมะเป็นที่พึ่ง ไม่ต้องมีสิ่งใดเป็นที่พึ่ง พอพึ่งสิ่งอื่นแล้วมักจะ ได้รับความสลดหดหู่และเสียใจในภายหลัง ไม่ได้สมหวังอย่างที่ควรจะเป็น แต่เป็นธรรมะแล้ว เพื่อจบลงที่ธรรมะนั่นแหละ อันนี้เมื่อเราทั้งหลายผู้ ประพฤติศีลประพฤติธรรมและยังตน ให้เป็นประโยชน์อยู่กับป่ากับภูเขาให้เห็นคุณค่า ของธรรมชาติ เห็นคุณค่าของคุณงามความดีนี่สัตว์มีค่า ป่ามีคุณนี่พวกเราทั้งหลาย ให้ได้น้อมเข้ามาว่าที่เราอยู่อาศัยอยู่นี้นะมีความ จำเป็นที่เราต้องกตัญญูรู้คุณ ต่อธรรมชาติ ต่อตัวเราเอง ในการประพฤติปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้า ท่านจึงสอนเน้นหนัก ให้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรอยู่ในที่สงบสงัดอยู่ในป่า อยู่ในที่ไม่มีผู้คน วุ่นวี่วุ่นวาย นี่มันก็มีแต่ป่ามีแต่ธรรมชาติเท่านั้นแหละที่ไม่วุ่นวี่วุ่นวาย ที่เหลือจากนั้นก็วุ่นวี่วุ่นวาย ไปตัดจากธรรมชาตินั่นแหละมาให้มนุษย์อยู่มนุษย์อาศัย สุดท้ายมนุษย์ก็เลยลืมคุณลืม ความดีที่ธรรมชาติมอบให้ตนก็เลยทำลาย พอทำลายไปแล้วก็นั่นแหละก็เหลือแต่ทะเลทรายแห้งแล้ง อดอยากร้อนรน นะโลก ก็ไม่เป็นอันอยู่เป็นสุขเดือดร้อนกันไปทั่วหน้า ในโลกก็จะร้อนไปข้างหน้าเพราะป่าหมดภูเขา หมดอะไรอะไรก็ถูกสูบถูกกินไปจนหมด ถูกกลืนไปจนหมด ในพวกที่มีหย่อมแห่งความดีคือผู้มีศีลมีธรรม ท่านก็รักษาอันนี้แหละเอาไว้นะในพูดท่านทั้งหลายได้ฟัง หากนี้ไปก็รับพรนะ นี่วันอะไรแล้ววันนี้
พฤหัสบดี
พฤหัส พฤหัส เยจะอตีตาสัมพุทธานะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิจตุ สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา ตุสัมภะโร โก วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ขายุโกภวะปิวาดนาสิ ริสนิ จังวุฒานปัจจายโน จัต โรธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง บาลังเยจติตาสัมพุทธาเยจพุทธานาคตา โยเยตไรสัมพุทโธ ปะอุนังโสกนาสโน สามเมสัทธัมมกรุโนวิอาริงสุวิอาติจา อาทาปิอายริสันติเอสาบุตาจตัมมตา หิอันตกาเมนะมาตมาภิกังคตา สัตตัมโมกรุกาตโบสารังบุตานาสาสนัง ดุนดดังดนมานานังดุกรังกัมมกุปตัง อาสันโตนานุกปันติสตังธัมโมดุรันวโย ตัสมาสตันอสตัญจานานาโอติโตกติอาสันโตนิรยังยันติสันโตสังฆปรายนา นาหิธัมโมอธัมโมจาอุโภสมวิปากิโน อาธัมโมนิรยังเนติธัมโมบาเบติสุกติงธัมโมเวรกติธัมมจาริงธัมโมสุกินสุขมาวาติเอสานิสังโสธัมเมสุกินเนนะดุกติงกัจจติธัมมจารี นาบุปกันโตปฏิวาตเมตินะจันดนังตะกรมันลิกาวา ดาตัญจะธัมโมปฏิวาตเมติสัพพาดิสาสัพปุริโสภวายติ จันดนังตะกรังวาปีอุปลังอัตวสิจี เอเตสังขันธสิลานังศีลกันโตอนุตตโร อาบะมะโตยังกันโตยะวายังตะกระจันดนี จะศีลวตังกันโตตอนนิเทเวสุอุตตโม สังสัมปันนศีลานังอัปปมาดวิอารินัง สัมมดัญญาวิมุตตานังมาโรมังกังนวินดติ ทาสังการดานัสมิงอุจิตาสมิงมาปะเท ปาทุมันตัทธจาเยธาสุจิกันตังมโนรมังเอวังสังการบุเตโตอันทบุเตบุตุชเน อาติโรจติปัญญายาสัมสัมพุทธัสสะวะโกติภวตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปเดวตา สัมบพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปเดวตา สัมบธรรมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปเดวตา สัมบสังฆานุภาเวนะสดาโส ติภวันตุเต